สวัสดีครับวันนี้ช่องทนายสายเกษตรนะครับเราก็จะมาแบ่งปันความรู้นะครับว่าระยะไหนเรา ควรจะห่อผลชมพู่นะครับวันนี้ก็มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับก็เป็นเกร็ดความรู้ที่ ประสบพบพานมานะครับแล้วก็ดูจากท่านผู้รู้หลายท่านนะครับประกอบกับมาใช้ในพื้นที่ของผมนะครับ มันก็ได้จุดลงตัวนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับระยะไหนที่เราจะควร ห่อผลชมพู่นะครับประมาณระยะแรกเลยระยะหนึ่งนี่ ผักบุ้งดอกเม็ดผักบุ้งนะครับนี่โอ้ยมีเพี้ยด้วยตายแล้วเดี๋ยวต้องฉีด สักหน่อยแล้วนะครับอันนี้คือต้นเดียวของผมเลยนะครับหนึ่งต้นที่อยู่ข้างบ้านนะครับมีทุกไซส์นะครับอันนี้เป็นเม็ดผักบุ้งนะครับเนี่ย นะครับอันนี้ห่อไม่ได้ครับห่อแล้วร่วง นะครับต่อมานะครับอันนี้ดอกบาน ช่วงที่ดอกบานนะครับ อันนี้ก็ห่อไม่ได้นะครับห่อแล้ว ร่วงจริงครับ ต่อมานะครับอันนี้เมื่อเกสรดอกร่วงหมดนะครับแล้วก็ ก้นนี้จะหลุดไปด้วยนะครับแล้วมันก็จะเป็นเขาเรียกระยะ ระฆังนะครับระยะนี้สำหรับผมนะครับห่อผมห่อครับ ผมห่อระยะนี้แต่ผมต้องตูดนี้ต้องหลุดไปนะครับนี่ ถ้ามันหลุดในถุงเนี่ยมันจะทำให้ เกิดเชื้อราได้แล้วผลก็ร่วงในถุงเนี่ยครับ อันนี้ครับระยะเนี้ยที่ผมห่อนะครับอันนี้ และระยะเขาเรียกว่าระฆัง นะครับ อันนี้นะครับ ต่อมานะครับระยะนี้ บางที่ก็อาจจะห่อได้นะครับยังห่อได้อยู่แต่ของผมเนี่ยมันมีพวกแมลงวางไข่แล้ว แมลงวันทองเนี่ยเข้าไปวางครับเม็ดเป็นชุดเนี่ยฮะ ผมเคยทดลองแล้วของผมเมื่อประมาณรุ่นสองรุ่นที่แล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ เต็มเลยครับฟักไข่กันเต็มเลยอยู่ใน อยู่ในลูกนะครับพอโตแล้วนะ เสียดายครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับบางพื้นที่อาจจะยังห่อได้นะครับแต่พื้นที่ผมมันแมลงวันแมลงวันทองมันชุมเนี่ยครับ มันก็จะมีจุดเนี่ยที่เข้าไปฝังวางไข่ นะฮะอันนี้สำหรับที่ผมพื้นที่ผมนะครับ เรียบร้อยครับห่อไม่ได้นะฮะ นะฮะอันนี้ก็ เกินแล้วนะฮะ มีเน่าแล้วนะฮะไข่ มีเน่าแล้วตอนนี้เกินห่อเลยครับ เกินห่อจริงๆนะครับ ในระยะที่ผม ให้เพื่อนๆดูนะครับแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆนะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรก็ ดูจาก อาจารย์ท่านอื่นมาเหมือนกันแล้วมีโอกาสก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับมือใหม่อย่างพวกเรา อย่างผมผมนี่ก็ถือว่ามือใหม่นะครับ มา นี่ครับ ถ้านี้ก็ระยะนี้ห่อได้เลยครับ บกแจ็คนะนี่ครับ ระยะนี้ห่อได้เลยนะครับได้กินชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ได้กินชัวร์นะฮะ นี่ครับของผมสำหรับผมนี่คือต้นเดียวนะครับมี นี่ต้นเดียวนะครับมีระยะอันนี้ครับ นี่ครับอันนี้จากต้นเดียวของผม นะครับก็ แบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับก็ คลิปนี้นะครับถ้า ดูแล้วได้ความรู้ไปใช้นะครับ ก็ให้กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับก็คลิปหน้าครับมันมีผลอยู่ใกล้จะเก็บผล นะเดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูว่าผลใหญ่แค่ไหนนะครับ ผลใหญ่แค่ไหนจะมาโชว์เพื่อนๆนะครับ มีความสุขครับอาชีพผมอาชีพทนายความนะครับแต่นี่คือทนายสายเกษตรรักในการทำเกษตรกรรมปลูก ผลไม้ไม้ผลนะครับแล้วก็มีไม้ยืนต้นอื่นๆนะครับที่ปลูกไว้ความสุขครับ คลิปนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆในช่องที่ติดตามครับ สวัสดีครับ ชมพู่ทับทิมจันทร์